เอาละครับ ตอนนี้มาถึง อี พี ที่ หกสิบเก้า ผมจะพาทุกท่านไปชมถ้ำคลังสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรถม้า วันนี้ สารถีนายสารถีของเรา ก็ใช้บริการของคุณลุงท่านนี้นะครับ คุณลุงท่านนี้อารมณ์ดี แกจะร้องเพลงตลอดเลยนะ ร้องเพลงตลอดทาง แล้วแกก็ ไม่ค่อยจะเคี่ยนตีม้าสักเท่าไหร่นัก อาจจะเป็นเพราะม้าแกตัวโตนะครับ ตัวใหญ่ไม่ไม่เหมือนตัวที่แล้วตัวเล็กก็ไม่เป็นไรครับ ก็อุดหนุนกันไป ก็ เป็นการทำมาหากินของชาวอินเดียเขา เราไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ ก็ ตอนนี้ ที่เออเนี่ยเขามีถั่วเขาก็มีขนมเขาก็ให้ม้าเขากินนะครับ เขาก็กินด้วย แล้วก็ให้ม้าเขากินด้วย <laughs> เยี่ยมเลย เนี่ยครับคือบริเวณหน้าถ้ำคลังสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารนะ ชื่ออย่างเป็นทางการคือถ้ำโสณภัณฑานะครับ อยู่เชิงเขาเวภาละนะครับ ซึ่งเป็นเขาลูกเดียวกับถ้ำสัตบัญญคูหาที่เราทำ สังคายนาพระไตรปิฎก ปฐมสังคายนาพระไตรปิฎกกัน นี้ก็มีนักเรียนน้องๆนักเรียนแล้วก็ประชาชนเข้ามาชมอยู่เหมือนกันนะครับ ในถ้ำถ้ำเหล่านี้ เอ่อ เราจะเห็นว่าลักษณะถ้ำนี่มันเหมือนกับมีไม่ใช่เหมือนละมันมีการคล้ายๆมีการขุดเจาะเข้าไป แต่ผมเชื่อว่าเดิมทีมันคงเป็นถ้ำอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า เอ่ออาจจะมีการขุดเจาะเพิ่มเติมในภายในภายหลังด้วยนะครับ ที่ว่าในภายหลังนี่หมายความว่าหลังจากที่มันเป็นถ้ำธรรมดานะก็อาจจะมีการขุดเจาะซึ่งจริงๆแล้วขุดเจาะตั้งแต่สมัยพุทธกาลนั่นแหละครับ แต่ว่าก็มีบางถ้ำที่สันนิษฐานว่าอาจจะมีการขุดในยุคหลังๆนะครับเช่นไอ้ถ้ำล่างนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีรูปสลักของนิโครนาถบุตรของนิกายของศาสนาเชนหรือชินะเขานะครับ แล้วก็เป็นนิกายที่คำพรที่นุ่งลมห่มฟ้า ตอนนี้เราเดินขึ้นไปเราจะเห็นแบบ ความยิ่งใหญ่ของ เขาเวภาละอยู่เบื้องหน้านะครับ ก็ เห็นก็จะเป็นถ้ำเนี่ยจะอยู่ในเชิงเขา แล้วก็ กล่าวมีตำนานกล่าวกันมานะครับว่าเชื่อว่าถ้ำคลังสมบัติพระเจ้าพิมพิสารที่มีชื่อว่าอย่างนี้เนื่องจากว่าสมัยที่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยโดน พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะ จับขังแล้วก็ก่อนที่จะปลงพระชนเนี่ยนะครับ ก็พระนางเวเทหิหรือข้าราชการเสนาอำมาตย์ที่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็เกรงว่า สมบัติทั้งหลายเนี่ยจะโดนพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยใช้สอยไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ เพราะตอนนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูก็คบมิตรชั่วคือพระเทวทัตก็เลยพากันเอาสมบัติ ส่วนหนึ่งของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับมาซ่อนไว้ที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ มาซ่อนไว้ที่ถ้ำแห่งนี้ ก็ด้านขวาเมื่อกี้ก็จะเป็นถ้ำของศาสนาเชนเขานี่ตรงเนี้ยจะถ้ำบนเนี้ยจะเป็นถ้ำของศาสนาพุทธนะครับ แต่ที่บอกว่าถ้ำของศาสนาพุทธเนี่ยก็ คือมันผ่านยุคสมัยมาหลายยุคสมัยเหลือเกินนะครับบางช่วงบางคราวก็ เป็นศาสนสถานของฮินดูเข้าไปนะครับภาพแกะสลักก็จะมีทั้งเทพของฮินดูเช่นพระวิษณุกรมหรือว่าอะไรก็มีเหมือนกันตรงประตูนะครับนี่ผมให้ดูวิวกว้างๆว่า มันก็จะเป็นลานลักษณะนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศแบบเอ่อนี่นะช่วงประมาณสักเดือนไปปลายเดือนกุมภานะครับนะที่ที่ผมอยู่ใน กรุงราชคฤห์เนี่ยก็ ก็ยังมีประชาชนมาเที่ยวชมซึ่งปีนี้นี่ถือว่า ก็นักท่องเที่ยวต่างต่างต่างชาติไม่ค่อยมีฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอินเดียนะครับ เนี่ยครับก็บริเวณข้างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีการก่อเอ่อก่อก่ออิฐขึ้นมานิดนึงนะครับนี่จะมีช่องหน้าต่างเห็นไหมครับมีนี่คือช่องหน้าต่างนะช่องหน้าต่างส่วนนี้คือประตูนะครับนี่คือประตู ก็ลักษณะก็ จะเห็นเป็นสีดำๆเป็นอะไรคือเขม่าที่สมัยอังกฤษปกครองอังกฤษเขาเอ่อได้ข่าวว่าอาจจะมีสมบัติหรือเปล่าในนี้ก็เลยลองเอาปืนใหญ่มายิงถล่มดูแต่ก็ทำก็ไม่ทะลุนะครับก็ไม่ถล่มไม่ทะลุมองไม่เห็นอะไรก็เลยยกเลิกไปอันนี้นักเรียน เข้ามาทัศนศึกษานะครับพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไรนักบวช ที่แต่ง แต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดสีส้มๆนะครับจะจะอธิบายประวัติความเป็นมาให้นักเรียนฟังนะครับก็อธิบายเป็นภาษาฮินดีผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่ก็ต่อให้เป็นภาษาอังกฤษผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> เอาล่ะมาเข้าเรื่องของเราสังเกตนะครับทำไมบอกว่าเป็นถ้ำขุด คือลักษณะรูปทรงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ถ้ำธรรมชาติแน่นอนดูเพดงเบดานเนี่ยครับมีระบบมีมีโค้งมีเว้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผนังก็เรียบเสมอกันนี่ครับนี่นี่คือเป็นลักษณะของเพดานของถ้ำ นะครับก็จะมี โค้งเว้าขึ้นไปนะครับ อันนี้ความจริงแล้วก็เนี่ยที่เขาชี้หรือเขาจับอยู่เนี่ยก็จริงๆแล้วก็ก็ เขาคงไม่ให้จับนะครับแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสกันก็คือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีอักขระโบราณซึ่งซึ่งเดี๋ยวท่านจะเห็นอยู่ในภาพนิ่งตอนท้ายๆแล้วนอกจากนั้นก็มีรูปสลัก ของ องค์พระบรมศาสดามหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราด้วยนะครับในถ้ำนี้คือเป็นถ้ำพุทธคือแน่นอนแหละว่า นักโบราณคดีก็ลงความเห็นเชื่ออย่างไม่สงสัยว่าถ้ำนี้คือถ้ำที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อยู่ในความครอบครองของฮินดูก็จะมีรูปแกะของฮินดูอยู่บ้างในด้านหน้านะครับ ก็ เนี่ยครับก็ ท่านนี้นะครับนักบวชท่านนี้เวลาอธิบายอะไรเสร็จก็ไม่ได้เรียกร้องค่า เขาเรียกว่าค่าอะไรอะค่าคล้ายๆเป็นไกด์อะไม่มีก็แต่ว่าก็ เด็กๆก็แล้วแต่จะให้ครับก็ใครอยากให้ก็ให้ไม่อยากให้ก็ไม่ให้ครับก็เป็นน้ำใจกันครับที่อินเดียนี่อย่างนี้ก็เขาไม่ถือว่าเป็นอาชีพที่ เอ่อไม่มีเกียรตินะครับเขาถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติอยู่นะครับก็คือว่าให้ความรู้ เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเหมือนกับ เอ่อเกวียนเป็นล้อเกวียนนะครับล้อเกวียน อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะผมจะมีซูมใกล้ๆหรือเปล่า นะฮะเป็นภาพแกะสลัก อ่า นะครับนี่นี่นี่พระพุทธรูปเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปอ่าแกะสลักเป็นสลักเป็น พระพุทธรูปนะครับ อันนี้เอ่อผมมองไม่ค่อยชัดจอมันเล็กนิดหนึ่งพอดี เออเดี๋ยวนะอันนี้ก็เอาเป็นว่ามันจะมีอักษรโบราณนะครับซึ่งยังไม่มีใครแปลความได้ซึ่งมีความเชื่อว่าใครแปลอักษรได้เนี่ยก็จะพาไปหาลายลาย สมบัติได้นะครับว่าสมบัติอยู่ที่ไหนคุณลุงท่านนี้ก็พยายามมาอธิบายให้ฟังว่าที่นี่คืออะไรมีอะไรความเป็นมายังไงก็เหมือนกับ นักบวชท่านเมื่อกี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็เราก็จะมีทิปให้นะครับมีทิปให้ก็ธรรมดานะครับเป็นน้ำใจ ก็อย่างที่ผมเรียนว่าไม่ใช่อะไรที่ไม่มีเกียรติก็เป็นการให้ความรู้คนอินเดียเนี่ยต่อให้คุณมีอาวุธมี กองทัพมีอะไรเนี่ย คือก็ยังยังเป็นรองความเป็นครูนะครับก็คือความเป็นอาจารย์นี่ถือว่าสูงสุดเป็นอะไรที่สูงสุดในอินเดียเพราะฉะนั้นอินเดียจะนี่เนี่ยครับอักษร อักษรโบราณนะครับยังไม่มีใครแปลความถอดออกมาได้ซึ่งเชื่อว่านี่แหละคือลายแทงสมบัติของในคลังสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยแต่อังกฤษมาอ่ะยังไงก็อ่านไม่ออกแล้วก็เลยยิงระเบิดซะเลยแต่ว่าก็ ไม่ได้ทำให้ถ้ำนี้ถล่มลงมาแล้วก็ เจอคลังสมบัติแต่อย่างใดแต่จริงนี่คือความเชื่อเรื่องเล่านะครับจริงๆก็อาจจะไม่มีสมบัติอะไรหรอกนะแต่จริงมีความเชื่อแนวหนึ่งคือตรงเนี้ยเป็นทางเข้าที่จะขึ้นไปสู่ถ้ำ ถ้ำสัตบัญญคูหาบนยอดเขาเวภาละนะครับ สมัยปฐมสังคายนาก็ คือบางบางท่านก็เล่าว่าเนี่ยพระอรหันต์เวลาท่านจะขึ้นไปท่านก็เดินเข้าตรงเนี้ยเป็นเหมือนเป็นประตูทางเข้าไปถ้ำถ้ำทางลัดสู่ถ้ำสัตบัญญคูหา แต่ว่าก็จะต้องเป็นเฉพาะพระที่ทรงอภิญญาเท่านั้นนะครับถึงจะผ่านขึ้นไปได้นี่เป็นบริเวณภายในถ้ำนะครับ ก็เย็นมากครับเย็นเย็นอากาศเย็นสบาย มีช่องหน้าต่างผมก็พยายามเก็บเก็บภาพนิ่งมาเพราะถ่ายวิดีโออย่างนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นชัดแต่ให้เห็นลักษณะรูปทรงอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เรื่องนี้ก็โยงกับเรื่องที่พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ ปลงพระชนพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารเรียกว่าเป็นปิตุฆาตนะทำให้ขาดจาก การที่จะมีดวงตาเห็นธรรมแม้ชั้นโสดาบันนะพุทธองค์ได้ตรัสที่ วัด ของหมอชีวกนะครับสมัยพระเจ้าอชาตศัตรูเข้าเฝ้าว่าเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรูองค์เนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ปลงพระชนพระราชบิดาแล้วดวงตาเห็นธรรมจะปรากฏแก่เธอในในฉับพลันทันทีในเวลาที่ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย แต่อย่างที่ผมเคยบอกแล้วครับในที่สุดแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูก็กลับใจได้นะเลิกคบพระเทวทัตนะแล้วก็เอ่อเป็น เป็นองค์อุปถัมภ์ในการปฐมสังคายนาครั้งแรกและทรงแบบเลื่อมใสในพระมหากัสสปะ มากๆเลยนะครับพระเจ้าอชาตศัตรูคุณลุงก็พยายามอธิบายไปฟังผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับก็แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าให้ความให้ความเคารพในความพยายามของของคุณลุงที่จะพยายามอธิบายนะครับถือว่าแกเป็นมีความวิริยะอุตสาหะว่าแม้คนฟังจะฟังไม่รู้เรื่องแต่แกก็ทำหน้าที่ของแกไปนี่ทำให้ผมคิดว่ามาอินเดียเนี่ยเพราะทำให้ผมคิดว่า คือบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับมันเป็นหน้าที่หรือว่าเป็นอะไรที่งานที่เราจะต้องลงมือทำจะต้องลงมือปฏิบัติถ้าเราเอาจิตใจไปฝักใฝ่กันด้านนอกเกินไปงานนั้นก็อาจจะดูออกมาไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าถ้าเราทำหน้าที่ของเราไปเนี่ยผลมันจะเกิดขึ้นยังไงเราก็ ก็ไม่ต้องไปสนใจมากคือหมายความว่า เราทำในสิ่งที่ดีๆตามหน้าที่ของเราอะย้ำว่าสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ผลมันเป็นยังไงก็แล้วแต่ผู้ฟังหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่จะรับไปนะครับ ตอนนี้เราลงมาสู่ถ้ำข้างล่างนะครับถ้ำข้างล่างเนี่ย จริงๆมันเป็นถ้ำแต่มันถล่มลงมานะผมไม่แน่ใจว่าถล่มยังไงเขาก็บอกว่าอาจจะถล่มเพราะว่ามีสมัยบูรณะถ้ำบนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเดาเอานะส่วนตัวผมว่าน่าจะถล่มตอนที่อังกฤษยิงปืนใหญ่หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนอังกฤษยิงปืนใหญ่อาจจะถล่มแล้วล่ะ
Just moment. Babu.
ไม่งั้นเขาคงบันทึกไว้แล้วเพราะว่าอังกฤษเขาก็ค่อนข้างจะบันทึกข้อเท็จจริงนักโบราณคดีของทางยุโรปทางอังกฤษเขาบันทึกอะไรก็ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะมีความเป็นกลางสูงนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้ำเนี่ย คือเป็นถ้ำของ ศาสนาเชนเขานิกายที่คำพรที่อย่างที่ผมบอกนุ่งลมห่มฟ้านะครับก็เป็นศาสนาที่ตีคู่มากับศาสนาพุทธของเรานะครับนี่เราเห็นเนี่ย เราเห็นนี่เหมือนเหมือนเอ่อเหมือนแกะสลักพระพุทธรูปเป๊ะเลยนะครับฐานมีดอกบัวเอ่อลักษณะท่วงท่านะคะทางท่านั่งสมาธิเห็นไหมครับเนี่ยครับ ไม่ใช่พระพุทธรูปนะครับไม่ใช่พระพุทธเจ้าของเรานะครับคือให้สังเกตตรงไหนสังเกตที่ตรงไม่มีไม่มีการนุ่งห่มจีวรนะครับก็จะเป็นนุ่งลมห่มฟ้าไปเลยนะครับ เราก็ เป็นนิกายของของเออเป็นความเชื่อของศาสนาเชนเขาซึ่งตีคู่กับพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาของศาสดาเขาก็ใกล้เคียงกับพุทธเจ้าคือเป็นเอ่อ เป็นเอ่อ พระราชโอรสของกษัตริย์เหมือนกันนะครับเป็นเจ้าฟ้าเจ้าเจ้าเอ่อเป็นเจ้าฟ้าชายพูดง่ายๆถ้าเป็นแบบประเทศไทยเราเรียกนะก็ที่จะสืบราชบัลลังก์แต่สุดท้ายก็ ละทิ้งออกมาออกบวชนะครับ ก็เหมือนกับพระพุทธประวัติคล้ายๆพระพุทธเจ้านะแต่ว่าของพุทธศาสนาของเรามีหลักฐานแน่นอนนะครับส่วนทางของศาสนาเชนนี่ผมก็ไม่ขอเอ่อพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์เขาละกันเพราะว่าเรามาโฟกัสที่ศาสนาเราอย่างเดียวพอ เนี่ยครับก็จะเป็นถ้ำล่างก็คือถ้ำของศาสนาเชนเขาของนิโครนาถบุตรนะครับที่อาจารย์ครูทั้งหกนะครับในในในนครราชคฤห์นครราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นองค์ ศาสนูปถัมภกทุกศาสนาทุกนิกายทุกความเชื่อครับพุทธพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยแต่ที่ทรงเคารพยกย่องสูงสุดนั่นก็คือพระพุทธศาสนานะครับก็ถวายตัวเป็น พุทธมามกะนะครับ อันนี้ก็ เป็นบริเวณด้านหน้านะครับเป็นบริเวณด้านหน้า ถ้ำซึ่งสวยงามมากครับ พระนครราชคฤห์นี่โอ้โหมันสุดยอดมากนะครับ